สวัสดีจ้าพี่น้องป่องปายมาพ้อกับอาต้อยอีกแล้วจ้า มาจ้ามากินอันตำบักหุ่งอาต้อยกับตำบักหุ่งกินคือเก่าละจ้าแล้วก็มีอันนี้ก็ ผัดหมี่พี่น้อง อันผัดเส้นหมี่ไว้ๆเนาะเบิ่งอาต้อยยกให้เบิ่ง พี่น้อง แต่กินบ่ มาเด้อจ้ามาต้อยจัดถาดก่อน Hello my friend มา eat together เด้อมากินอันมื้อนี่อันอิหยังล่ะพัพยาปอกๆเนาะเหล้าสลัดพี่น้อง โอ้ยคันจะกินหยังกัดแดงเบิด มาจะมาเดี๋ยวอาต้อยขยับขยายเอาพริกนี่ออกก่อน ใส่พี่น้องเห็นอัน มีน่ะนะ พริกก็เอามาหลายโพดด้วยนี่ ย่านจะกินอัน บ่อิ่มพี่น้อง อุ้ยแม่กระเจี๊ยบรถ <laughs> เป็นหยังเฮียแล้วบ่เก็บถ้าเป็นสมัยก่อนอาต้อยเก็บมาอันกัดกินกรอบๆๆแล้ว มาเด้อจ้ะ ล้างมือแล้ว ผู้ใดอยากมาเด้อพี่น้องมา ตะแคง กินเส้นหมี่รองท้องกันพี่น้องเนาะมันจังสิบ่เผ็ดเนาะจังสิบ่เจ็บท้อง เอาต่อยก็เอา น้ำมันกระเทียมเจียวแล้วก็แม็กกี้ใส่นิดหน่อยพี่น้อง รองท้องไปก่อน แซ่บพี่น้อง บอกมึงเอาต่อยซื้อมาเนาะ นี่ตำเถือที่สอง เอาต่อยอันนี้ไปเนาะ ยังเหลือบักหลายนึงหน่วยแค่นี้นึงพี่น้อง ทางวันเนื้อมันแน่นแน่น ซับออกมาแล้วมันได้หลายเนาะ ถ้าเป็นบักหุ่งอันเมืองไทยนั่น หน่วยขนาดมันบ่ตำได้โคกเดียวพี่น้อง ว่าแต่บ่ตำเผ็ดได้เนี่ย เอาต่อยขวบพริกแห้งเรามาใส่เนาะมาตำหอมหอม เอาต่อยคนหาปลาแดก พระเจ้าจอร์จมันยอดมากคือกบาเนาะ เอาตอน เอาต่อยกินไปกับขำผู้เดียว ไปคือพ่อ ยายป่านะยายป่าก้นโข อัน เพิ่นโพสคลิป เพิ่นก็คือเพิ่นโพสคลิปหยังละต้มจับฉ่ายพี่น้อง โอ้ยบอกเดี๋ยวเอาต่อยกินก่อนเดี๋ยวเอาต่อยขำเดี๋ยวสมัครออกผู้ดังอีก ขอโทษเด้อต่อยมันคือขำขึ้นมาแล้วพี่น้อง กินแล้วก็ยังสิว่าให้ฟัง หวานหวานพริกอันนี้ เจอแล้วเอาต่อยเอาเม็ดมันไปเพาะ ก็ขึ้นเลยตายเบิด คัน จะยังกัดเอาต่อยเนี่ย ยังห่อนอยู่เส้นมัน เอาต่อยพัดเนี่ยเกือบบดอันเกือบบดห่อ ก็เดี๋ยวเอาใส่แอคชั่น เอาไว้ให้ภาพหน้าปกนะพี่น้อง <laughs> เห็นอันลูกแมวเพิ่นเฮ็ด จำลูกแมวมาเพิ่นจับหยังเพิ่นเฮ็ดนั่นนี่ <laughs> เอาต่อยฟักบกหุ่งเส้นมันฝอยโพดเนาะพี่น้องเนาะมันต้องฟักแบบเส้นใหญ่ๆเนี่ย บางทีก็ต่อยกินข้าวกินข้าวเหนียว นี่ทำแล้วไม่หิวอยากกินตำบักหุ่ง เอาต่อยหุงข้าวเหนียวน้อยนึงเนาะบางทีอัน แล้วก็มาอันเอาเกลือโรยพี่น้องคืออยากเนาะ โรยเกลือแล้วก็กินแนวนั่นแหละแซ่บพี่น้องแซ่บ ฟัน บ่เผ็ด ตำบ่ค่อยเผ็ดเด้อมื้อนี้ <laughs> ตำบ่ค่อยเผ็ดอีหลีพี่น้อง บ่เผ็ดบ่เผ็ดท่องไว้ มันบ่เผ็ด บ่เผ็ดอีหลี บ่เผ็ด บ่เผ็ดท่องไว้บ่เผ็ด กระเจี๊ยบพี่น้อง โอ้ย บ่เผ็ด เด้งสู้เด้งสู้ กลัวพริกนึกว่ามันสิบ่ค่อยเผ็ดนะพี่น้องเนาะแต่มันหอม ตามใจแนวเนี่ยเอ้า เริ่มน้ำกันพี่น้อง คือเลย ต่อยแซ่บได้เนี่ย บนอ่ะต่อยตัวมันเผ็ดบนบ่เผ็ดดอกตัวซื่อๆตัวเล่นๆหยอกอะต่อยหยอก มันแซ่บ ขอพักยกก่อนพี่น้อง มันบ่เผ็ด พักยกพักยก เอาน้ำใส่ผักก่อน เช็ดมือ มันบ่ได้มันเหม็นเนาะ อุตส่าห์ตัวจะคว้างวัวเผ็ดพี่น้องเผ็ดเผ็ด โอ้ เดี๋ยวต่อยกินต่อ โอ้ยดื่มกาแฟแก้เผ็ด ดื่มกาแฟมานำแต่กาแฟเย็นแล้วล่ะพี่น้อง กาแฟตั้งแต่อันมื้อเช้า มันมื้อเช้าหรอกบ้องบ่าย กาแฟกินแล้วสดชื่น แล้วต่อยขำมังหันแวนพี่น้อง อาต่อยคือพ่ออัน ไปกัน เมื่อวานอันได้เบิ่งคลิปเพื่อนเนาะยายปาคนโข เพิ่นโพสต์คลิป ต้มจับฉ่าย หน้าปกกับต้มจับฉ่าย สูตรยายปาคนโขเนาะแล้วก็เขียนไว้ โอ้ยขอโทษด้วยพี่น้องอาต่อยเลอต้องเลอบ่เลอเดี๋ยวอาต่อยจุก อันเพิ่นก็เขียนต้มจับฉ่ายอัน อร่อยที่สุดในโลก อย่างนะเพิ่นเขียนไว้ยังดีเลยบรรยายไว้แต่ว่าเพิ่นไปกดคลิปผิด เพิ่นไปเอาคลิป ผัดกะเพราเนื้อลงพี่น้อง เอาต่อยตอนแรกก็กดเบิ่งเพิ่นอยู่แต่ว่าปิดเสียงคุยกับเพิ่นอยู่เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตอันวันนี้ เอาต่อยก็มันคือกินได้ไปเบิ่งอันน้องรุ่นน้องเพิ่นไลฟ์สดแล้วก็ ว่าสิมาพิมพ์อัน คอมเมนต์เนาะ ก็เลยมากดกำลังสิเขียนคอมเมนต์เอ๊ะเห็นอัน มีแฟนคลับคนนึงมาเขียนถามว่าอันกะเพราเอามาจากเมืองไทยบ่อาต่อยก็คือเฮ้ยต้มจับฉ่ายใส่ใบกะเพรายังบ่ถึงบางอ้อเด้ เอ้า หรือว่าไอ้ปลาเพิ่นสิอันต้มจับฉ่ายใส่ใบกะเพราว่าซั่น ก็เลยไปเปิดคลิปเบิ่งอีกครั้งนึงบัดนี้ พี่น้องเอ้ยเปิดคลิปไว้ก็มาเลื่อนอ่านคอมเมนต์ ก็ได้ยินอยู่ได้ปลาเพิ่นบอกว่าอันผัดกะเพราเนื้อเพิ่นก็บอกว่ามีเนื้อสับมีหยังเนาะ บัดนี้ไปอ่านคอมเมนต์เขานั่นพี่น้อง อู้ต้มจับฉ่ายน่ากินจังเลยค่ะพวกลางคนก็มาดูต้มจับฉ่ายด้วยครับ จักเขาได้เบิ่งคลิปบ่ได้เบิ่งคลิปเนาะพี่น้องคอมเมนต์เขานะเอาต่อยขำอยู่ แล้วบัดนี้ ผู้นึงก็บอก ต้มจับฉ่ายน่ากินจังเลยครับขอจานหนึ่งพร้อมไข่ดาวนะครับเพิ่นว่าได้ อันใดก็บ่เท่าใดดอกเมียน ไปเนาะ ชื่อยังจำชื่อช่องบ่ได้ เป็นชื่อฝนหรือหยังน่ะเพิ่นก็บอกว่า คันแนวนี่ บ้านหนูเอิ้นผัดกะเพราเด้จ้าว่าซั่น <laughs> อาต้อยขำเมื่อวานนี่ มันตลกนะพี่น้อง หน้าปกเป็นรูปอันต้มจับฉ่ายเนาะหัวข้อเรื่องก็เป็นต้มจับฉ่ายแต่ว่าพอคลิปออกมานี่เป็นคลิปผัดกะเพราวันนี้แล้วคนก็เข้าไป บ่ได้หยังเด้ ต้มจับฉ่ายผัดกะเพราน่าทานจังเลยครับ <laughs> อาบอกเข้าใจว่าเขาเบิ่งคลิปหรือว่าเขาบอกเอาใจเจ้าของช่องหรือเขาสิคิดว่า เจ้าของช่องนี่เฮ็ดทั้งต้มจับฉ่ายแล้วก็เฮ็ดอันผัดกะเพราหน้ามันนะพี่น้อง เมื่อวานอาต้อยขำจนปวดท้องคือฮอดตอนได้ก็ขำนี่แหละความน่าฮักของไอ้ป่า อาต้อยต้องระวัง เขียนชื่อปกไปแนวนึงโพสต์คลิปไปแนวนึงมันก็น่าฮักดีนะพี่น้องอาต้อยมักตรงแฟนคลับก็ไปคอมเมนต์ดอก ผู้ลงคนก็อุ้ยเข้าไปอันบ่อีหยังดอกพี่น้อง ต้มจับฉ่ายน่ากินจังเลยน่ะนะ อาต้อยขำตัวอาต้อยคิดว่าเอ๊ะถ้าแนวนี้ มันสิต้องเห็นนะว่า ยายปาเฮ็ดอีหยังพอเปิดคลิปไปแล้วยายปาสิเว้าเรื่องว่า ยายปาเพิ่นอัน ผัดกะเพราเนาะอาต้อยคิดแล้วว่าต้องลงคลิปผิดก็เลยเขียนไปบอกเพิ่นเนาะ หัวกันเกือบตายพี่น้องขำน่ะแต่ก็ดีนะคลิปนี้ก็มีคนไปคอมเมนต์หลายนะไปคอมเมนต์แล้วก็เบิ่งให้ยายปาหลายอยู่ ม่วนม่วนเมื่อวานเนี่ยม่วนโอ้ยเดี๋ยวสิกินต่อพี่น้อง เดี๋ยวกินกาแฟก่อน ตั้งแต่อาต้อยอันหายหวัดมานี่อาต้อยสังเกตนะกินเผ็ด น้ำมูกอาต้อยบ่ไหลเลยปกติช่วงก่อนอาต้อยสิป่วยนะเผ็ดนิดนึงน้ำมูกไหลพี่น้องแล้วอาต้อยสิกินต่อได้นี่ เดี๋ยวคอยนั่งกินเดี๋ยวถ่ายรูปผู้หน่อยมากินเป็นหมู่เหลือหลายอยู่ด้วยอาต้อยว่าอาต้อยตำหน่อยๆได้นี่ แต่เส้นหมี่อาต้อยไม่หลายอยู่ ยังบ่อิ่มพี่น้องอยากกินเล่นเผ็ดยังเผ็ดอยู่ โอ้ยกาแฟซอยหายเผ็ดได้เด้อแต่ว่ากะ <laughs> ยังพอได้บิดทิมของมามั้ง ไปทิมยังบ่เลิกงาน แต่เขาประกาศภาวะฉุกเฉินนะพี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้อาต้อยก็ออกไปซื้อของลำบากขึ้นก็เก่าแหละเด้อเบิ่งไฟแว่น อยู่11 นาทีแล้วพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ขึ้นฮอดพี่ขึ้นฮอดน้อง เยอรมันก็ประกาศภาวะฉุกเฉินก็ ต้องดูแลตัวเองเด้อพี่น้องคนที่อยู่ต่างประเทศนะ จังไดคลิปนี้อาต้อยก็ต้องลาไปแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า อาต้อยสิมาคุยสิมาเม้าม้อยม่วนๆเนาะคลิปนี้อาต้อยก็ต้องลาไปแค่นี้ก็ละจ้ะบ่อยากเอ่ยคำว่าลาจากเลยพี่น้อง เฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักเด้อพี่น้องฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาสิมีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้เฮ็ดอาต้อยฮักแฟนคลับทุกคู่ทุกคนเลยจ้ะถึงช่วงนี้ก็ แฟนคลับหรือเพื่อนๆสิมาเบิ่งอาต้อยน้อยเนาะอาต้อยก็บ่เคยท้อเด้อพี่น้องเดี๋ยวอาต้อยสิไปตามหาเพื่อนๆเองตามกลับมาหาอาต้อยเนาะคลิปนี้อาต้อยก็ลาไปแค่นี้ก็แล้วจ้ะสวัสดีจ้า